คำถามนี้น่าสนใจนะครับ ถามว่าไม่มีคอเลสเตอรอลสูง แต่ไตรกลีเซอไรด์มันสูง มันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันหรือเปล่า แตกต่างดิ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว คอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับ ในร่างกายเราเนี่ยมันผลิตในตับ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับ มันก็ผลิตในตับเหมือนกัน แต่มันเป็นต้นเหตุมาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมาจากการที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะ บางคนบอกพี่ไม่ได้กินน้ำตาลนะอาจารย์พี่กินน้อยจะตาย พี่กินข้าวหรือเปล่า กินข้าวเหนียวหรือเปล่า กินเส้นก๋วยเตี๋ยวไหม ทั้งหมดที่เป็นแป้งสุดท้ายย่อยมาแล้วก็กลายเป็นน้ำตาล นั่นแหละ ถ้ามันมากเกิน สมมุติเราใช้แรงแค่นี้วันๆไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ไปตีแบดตกปลายิงนก อยู่กับบ้านทำงานเป็นแม่บ้านทำงานเป็นคนออฟฟิศอะไรต่างๆ ใช้แรงแค่นี้แต่เรายังกินเหมือนตอนเป็นวัยรุ่น กินสามมื้อ แต่ละมื้อก็อยากกินอะไรก็กิน เราซัดพลังงานเท่านี้ ส่วนเกินตรงเนี้ยเขาจะเก็บใหม่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์นะครับ ทุกวันนี้เราไปกินน้ำตาลที่แปลกๆ คือน้ำตาลที่เขาเรียก fructose corn syrup ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเรียบร้อยร่างกายเอาไปเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ทันทีนะครับ และเนี่ยคือทำให้เราไปพบค้นพบเจอเจ้าไตรกลีเซอไรด์เยอะนะครับ ส่วนคอเลสเตอรอลทำไมไม่เยอะ คนบางคนคอเลสเตอรอลไม่เยอะ เพราะว่าได้ยินสิ่งต่างๆนานาบอกเหมือนเขียนเขียนเสือให้วัวกลัว พูดแต่ถึงคอเลสเตอรอลเหมือนผี กลัวเหลือเกิน เจอคอเลสเตอรอลไม่กล้ากินไข่ บางคนอะไรที่เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเลี่ยงหมดเลย ก็ร่างกายก็เลยคอเลสเตอรอลต่ำ แล้วก็เลี่ยงบางคนเลี่ยงไม่พอ ดันแบบใช้ชีวิตในลักษณะที่ทำลายสุขภาพ เช่นนอนดึกอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าสูบบุหรี่หรือกินเหล้าทั้งต่างเนี่ยทำให้ร่างกายความสามารถของตับน้อยลง เพราะว่าตับเนี่ยเป็นโรงงานผลิตเจ้าคอเลสเตอรอล ถ้าเราไปใช้สารเคมีต่างๆ เช่น บางคนแต่งหน้าเยอะนะครับ บางคนสูบบุหรี่ บางคนดื่มเหล้า ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันคือพิษ อย่างที่ผมเล่าหลายรอบ พิษในร่างกายเขาไม่ชอบ เขาจะดันออก เขาพยายามผลักออก เขาไปกำจัดในตับ พอเรารับพิษทุกวันทุกวันตับเราก็เต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ตับมันก็ไม่มีเวลาว่างให้ไปผลิตคอเลสเตอรอลเท่าไหร่ มันก็ผลิตต่ำ นี่เป็นการบ่งบอกว่าไม่ดีทั้งนั้นนะครับ แต่ทีนี้เขาถามว่าแตกต่างกันไหม ก็ถ้าฟังทั้งหมดนี้ถ้าเข้าใจก็จะเข้าใจ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องไปถามในไลฟ์สดนะครับ เพราะมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ แต่มันทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ คอเลสเตอรอลนี้มีประโยชน์ อย่างที่บอกยืนยันอีกสักครั้งหนึ่ง มันเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ มันเอาไปสร้างเซลล์สมอง มันเอาไปผลิตโดนแสงมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นวิตามินดีนะครับ ที่สำคัญมันทำให้กระดูกกระเดี่ยวแข็งแรง เพราะวิตามินดีก็ไปร่วมสร้างกระดูก ต้นขั้วในการผลิตฮอร์โมนเพศอีก ทำให้สุขภาพทางเพศดีนะครับ สำหรับผู้ชายมีลูกง่าย ผู้หญิงก็ไม่แก่เร็ว สำหรับคนสูงอายุต่างๆ ใครอยากจะอายุสั้นก็ให้คอเลสเตอรอลน้อยๆเข้าไว้ กลัวๆเข้าไปเดี๋ยวอายุสั้นสมใจ ใครอยากจะมีสุขภาพที่ดี เราต้องรู้คอเลสเตอรอลมันทำงานร่วมกับไมโตคอนเดรียยังไง ต้องไปศึกษาดู ไมโตคอนเดรียคืออะไร นี่จะยาวอีก ไมโตคอนเดรียคือโรงงานเครื่องยนต์น่ะที่อยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ ในอวัยวะทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้ามันต้องการพลังงาน พลังงานผลิตมาจากเจ้าเลือดกับออกซิเจนส่งไปในเครื่องยนต์ที่ชื่อไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียสำคัญมากอยู่ในทุกเซลล์ และมันจะทำงานได้ดีหรือไม่ได้ดีขึ้นอยู่กับคอเลสเตอรอล พอเราไม่กินคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเราต่ำเซลล์ เซลล์เราก็ขาดพลังงานเพราะไมโตคอนเดรียผลิตพลังงานได้น้อยนี่ก็มีผลไปหมด นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆหลายอย่างที่เรายังไม่ทราบพอเราไม่ทราบเรากลัวไปหมด ทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามนี้ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ฟังเรื่องราวอะไรต่างๆ แล้วสงสัยประเด็นไหนลองถามเข้ามาถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จะนำมาอัดคลิปกันวันนี้ขอบคุณเท่านี้นะครับ นี่แน่